สวัสดีค่ะ วันนี้ ฐานคนรักสุขภาพนะคะ ดิฉันนางสาวศิวัฒยาตันทาพิรมค่ะ วันนี้เราจะมาทำลูกประคบนะคะ ชนิดแห้งค่ะ เพื่อลดรายจ่ายหารายได้เพิ่มนะคะค่ะ ลูกประคบของเราส่วนผสมก็จะมีไพลมีขมิ้นนะคะ มีมะกรูดแล้วก็มีตะไคร้ ใบส้มปล่อยการบูนแล้วก็เกลือค่ะ วันนี้เราจะมาทำห่อลูกประคบกันนะคะ ส่วนผสมเราเอาไป ตากแห้งแล้วก็อบแห้งนะคะ แล้วก็เอามาบดค่ะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามาห่อนะคะทำไมต้องบดเพราะว่าลูกประคบที่เราบดแล้วเนี่ย สมุนไพรที่เราบดแล้วน่ะจะมีตัวยาที่เข้มข้นกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาตะไคร้นะคะมาผสมแล้วก็มีไพลมีขมิ้นก็ใบส้มปล่อยนะคะ ใส่เข้าไปในกระมังนะคะ แล้วก็มะกรูดแห้งค่ะ ทุกอย่างเราก็เอามาผสมนะคะ เอามาคนนะให้เข้ากันค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็มาห่อค่ะ ขั้นตอนการห่อนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็มีผ้าค่ะ มีผ้าเราจะตัดเป็นประมาณ 6x8 นะคะ แล้วก็มีเชือกค่ะ เราจะมีหลายขนาดนะคะ ลูกประคบเราก็จะมี 150 กรัม 170 กรัม แล้วก็ 200 กรัมค่ะ อันนี้เราจะ ทำขนาดลูกประคบประมาณ 150 กรัมนะคะค่ะพอเราใส่สมุนไพรผสมกันแล้ว เราก็มาใส่ผ้าแล้วก็มาห่อค่ะ การห่อเราก็จะเอามุมที่ 1 ที่ 2 มาชนกัน แล้วก็ที่ 3 ที่ 4 นะคะ มาชนกันเพื่อที่จะได้มุมนะคะ แล้วเราก็จับให้แน่นๆนะคะ ก็ดึงผ้าค่ะ ดึงผ้าให้ตึง ให้กระชับแล้วก็ตึงค่ะ เพื่อความสวยงาม เวลาเราไปนึ่งจะมีความร้อนนะคะความร้อนเนี้ยจะทำให้สมุนไพรเนี่ยพองตัวขึ้น ก็จะได้ลูกใหญ่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ตัวสมุนไพรก็จะกระจายดีค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เชือกค่ะ ใช้เชือกมัด แล้วก็ดึงให้แน่นๆนะคะ ลูกประคบถ้าเราห่อต้องใช้แบบแรงหน่อยนะคะ ให้มันแน่นยิ่งแน่นยิ่งดีค่ะ อันนี้ลูกขนาดประมาณ 150 กรัมนะคะ เราจะมี 3 ขนาดด้วยกัน แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาค่ะ 150 กรัม 170 กรัม 200 กรัม 250 กรัมนะคะ เราจะเน้นทำลูกประคบแห้งนะคะ เพราะว่า การเก็บง่ายค่ะ หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คือเอาถุงนะคะ ถุงขีด เราใส่เข้าไปค่ะ เพื่อจะรักษาความสะอาดด้วยนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็เอาไปนึ่งนะคะเอาลูกประคบไปนึ่งแล้วก็เอามาประคบนะคะ ลดอาการปวดอักเสบของเส้น แล้วก็ช่วยผ่อนคลายค่ะ ที่บวมนะคะ บริเวณที่บวมก็ประคบมันก็จะลดอาการอักเสบได้นะคะ ฝากไว้นะคะที่ศูนย์เรียนรู้ของเราก็จะมีสมุนไพรหลายตัวนะคะ วันนี้ลูกประคบเป็นตัวที่เราใช้ไว้ประจำบ้านนะคะ แล้วก็ ให้กับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ป่วยนะคะ วันนี้เราก็อยากจะฝากทำลูกประคบแล้วก็สมุนไพรไทยภูมิปัญญาไทยนะคะ ในศูนย์มาเรียนรู้แล้วก็มาช่วยสนับสนุนได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ